ดีนะสวัสดีนะทุกคนสวัสดีนะ โอเคแชทขึ้นละเมื่อกี้ลืมกดเปิดแชท สวัสดีนะทุกคนสวัสดีนะ เวลา late เยอะมาก เรา late มาเกือบสองชั่วโมงเนอะ เออเรา late มาเกือบสองชั่วโมง ก็ สวัสดีเราชาวคุมาทุกคนด้วยนะสวัสดีแขกผู้เกียรติทั้งหลายนะฮะคนดูเข้ามาเนาะ เวลานี้จะมีคนดูไหมนะ สวัสดีนะทุกๆคนที่เข้ากันมาด้วยมาเดี๋ยวเรามาเปิดทำการ จริงๆสคริปต์หมีลืมไปหมดแล้วนะ พูดถึงเลยหลังจากไปกินงานเลี้ยง ตอนแรกจำไว้แล้วว่าเออหมีอาจจะเป็นคนที่แบบ แต่หมีทำ powerpoint มาให้แล้ว แต่ก็เดี๋ยวจะบอกเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นตั้งหมีเกิดมาเป็นอย่างไร แล้วก็เดี๋ยวมา ดูกันว่าตัวละครเดบิวต์หมีก็ แหมไงโลโก้หมี ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลยฮะ มันไม่ต่างอะไรจากเดิมเลยน้องหมีถังนั่นเองเนาะ แล้วก็เอกลักษณ์โลโก้เราเองก็เลยกลายเป็นสไตล์นี้ นี่คือโลโก้ของหมี เดี๋ยวหมีพับมาดูแชทต่อแล้วกันเนาะ โอเค เรามาเริ่มหน้ากันต่อไปดีกว่าปั๊บ Who are you and where do you come from ก็หมีเป็นใครแล้วมาจากไหนเนาะ ก็เดี๋ยวหมีจะบอกเรื่องราวของหมีนะฮะว่าหมีเป็นใครแล้วมาจากไหน ให้อ่านแล้วก็เดี๋ยวหมีก็จะพูดไปด้วยนะฮะ ก็หมีมีนามว่า หมีดำนะฮะผมทุกคนก็ชื่อแต่ถ้าชื่อเต็มหมีจะมีชื่อว่าหมีดำน้อยรอยใจนะครับ ความหมายนี้มันเป็นความหมายที่แบบบางคนบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็น หมีดำน้อยรอยใจใช่ไหมคำว่าน้อยรอยใจอ่ะคือครั้งหนึ่งอ่ะหมีเคยชอบอะไรที่แบบการกอดมันแล้วมันนุ่มนิ่มใช่ไหมหมีเลยคิดว่าเอ้ยหมีอ่ะถ้าได้กอดจริงอ่ะแค่ตุ๊กตากอดเนี่ยมันนิ่มอยู่แล้วใช่ไหมแต่ครั้งเนี้ยหมีเลยคิดว่าเอาชื่อคำว่าหมีมาปุ๊บแล้วหมีอ่ะก็เป็นคนชอบเอกลักษณ์สีดำเลยเลยแล้วผสมคำว่ากลายเป็นหมีดำใช่ไหม แล้วคำว่าน้อยรอยใจเนี่ยก็เขาเรียกอะไรนะอยู่คนเดียวนี่เขาเรียกว่าโลกอะไรนะมีลืมแล้วแต่ตอนนี้หมีก็เปิดโลกใหม่แล้วนะหมีก็สามารถที่จะเข้าสังคมได้บ้างแล้วล่ะแต่ไอ้รอยใจเนี่ยมันเป็นแบบว่าเรามือเรามือลอยใช่ป่ะเราหมีเป็นคนชอบอยู่คนเดียวแล้วชอบมือลอยก็เลยเอาคำนี้มาว่าเฮ้ยหมีดำน้อยรอยใจ มันเลยได้เป็นเอกลักษณ์เริ่มต้นของหมีที่ใช้คำนี้ว่าหมีดำน้อยรอยใจนะฮะแล้วก็เป็นเอ่อครึ่งคนครึ่งสัตว์ด้วยจริงๆกะว่าให้เป็นสัตว์ไปเลยเนาะแต่มันจะดูไม่น่ารักแล้วจะได้แต่ทุกคนจะกอดหมีไม่จะไม่ได้ฟูไงแล้วรอบนี้หมีได้เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ทุกคนก็จะกอดหมีในในแบบว่าอารมณ์แบบเป็นมนุษย์กันเองเนาะ เดี๋ยวหมีจะเล่าให้ฟังแล้วกันเรื่องราวของหมีมันเกิดจากที่ป่าชายเลนนะฮะก็เป็นป่าที่แบบหมีเป็นคนตั้งชื่อมันเองเนาะก็คือเรื่องราวหมีที่ได้เกิดมาเนี่ยเพราะว่าพ่อแม่หมีได้ทิ้งไว้ที่ที่ป่าแบบว่ามันเป็นเหมือนป่ารกร้างหมีเลยคิดว่าป่าเนี่ยขอตั้งชื่อว่าป่าชายเลนแล้วกันนะเป็นป่าที่แบบมันมีสัตว์ที่ไม่ได้ดุร้ายมากหรอกนะเหมือนเขามาปล่อยเราไว้ที่ป่าที่แบบรักสงบเสงี่ยมสงวนนะประมาณนั้นอย่าแปลกใจว่าทำไมพ่อแม่ถึงทิ้งหมีไปเพราะว่า หมีอ่ะเป็นเหมือนแบบว่าตอนแรกหมีควรจะเกิดมาเป็นมนุษย์ใช่ไหมฮะแต่พ่อแม่หมีอ่ะ เขาได้แบบว่ามีความสัมพันธ์อะไรกันสักอย่างปุ๊บแล้วเหมือนได้รับยาพิเศษเป็นยาแบบอะไรอย่างเหมือนจะเรียกว่ายากลายพันธุ์ก็ได้นะเรื่องราวเนี้ยหมีได้ไปสืบค้นมาจากเออพวกพ้องของสรรพสัตว์นะฮะก็เขาได้ไปสืบมาว่าเอ้ยมันมีแม่มดหนึ่งคนนะแบบว่ามันมียาตัวนึงที่เขาได้ทดลองแล้วปุ๊บเหมือนให้ใครให้มนุษย์บางคนนะได้ลองชิมปั๊บ มันเลยแบบว่าทำให้ผลกระทบจริงๆมันควรจะผลกระทบตัวตัวของเขาเองนะแต่กลับกลายว่าตอนนั้นนะแม่แม่ของหมีเขาท้องอยู่ก็เลยกลายเป็นว่า ไอยาตัวนั้นมันผลกระทบที่หมีก็เลยกลายเป็นว่าหมีได้กลายเป็น มนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์นะฮะก็เลยกลายเป็นว่าแล้วพ่อแม่หมีเขารับไม่ได้แต่เขาก็อยากจะเลี้ยงหมีแหละแต่เหมือนแบบว่าคงจะรับไม่ได้แหละมั้งในความเป็นที่เหล่าสรรพสัตว์ของเพื่อนพ้องหมีเขาได้กล่าวมาว่า พ่อแม่เขาทิ้งไปเพราะเขามีสาเหตุบางอย่างเขาไม่อยากให้เราเป็นเหมือนตัวหนูทดลอง เพราะว่าไม่แปลกใจคนเราเราเจอมนุษย์แปลกๆอ่ะเหมือนแบบเฮ้ยมนุษย์คนนี้แม่งมีหูสัตว์เราคิดว่าต้องต้องเป็นหนูทดลองอะไรบางอย่างแน่นอนทางนั้นเขาเลยปล่อยให้เราอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้พ่อแม่หมีน่าจะอยู่รอดปลอดภัยนะฮะก็เรื่องราวนั้นหมีก็ได้เติบโตมาอยู่ป่าชายเลนประมาณสิบแปดปีนะหมีได้ออกเดินทางโลกมนุษย์ใช่ เดี๋ยวเรื่องราวต่อไปการเกิดมาของหมีอันนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของเรื่องนั้นแหละนะเราจะมาพูดถึงเรื่องส่วนต่อไป เรื่องราว ต่อไปคือครั้งก่อนอดีตการหมีก่อนที่หมีอ่ะจะได้มากลายพันธุ์มาเป็นสายพันธุ์นี้ก็คือหมีเคยอดีตเป็นเกมเมอร์มาก่อนก็คือสตรีมเมอร์นะฮะ แล้วก็หลังจากรู้สึกว่า ตัวตนหมีมันเริ่มแบบว่ามันน่าเบื่อเลยได้กลายมาเกิดใหม่ เหมือนเหมือนเหมือนแบบว่าเขากลับชาติมาเกิดใช่มันได้กลับชาติมาเกิดใหม่และหมีได้กลายมาเกิดเป็นหมีดำน้อยนั่นเองนะฮะก็ได้มาเป็นเข้าสังเข้าวงการของเอ่อ VTuber แต่ก็ได้เป็นวงการของ VTuber ทรี ดี นะฮะก็รูปแบบรัก เมื่อก่อนหมีไม่ได้เป็นอย่างนี้ไง สไตล์ที่หมีชอบเล่นนะฮะทุกคนก็เกี่ยวกับเกมนะหลักๆแล้วหมีจะชอบยิงปืน แนวผจญภัยล่าท้าผีปาร์ตี้แต่ล่าท้าผีหมีจะไม่ล่าคนเดียวนะฮะหลักๆแล้วถ้าล่าคนเดียวหมีจะน้อยมาก เพราะว่าหมีกลัว <laughs> หมีจะน้อยมากเลยแล้วก็ เรื่องปาร์ตี้อ่ะหมีชอบเล่นมากเกมเนี้ยปาร์ตี้เพราะงั้นก็มีโอกาสอยากมีโอกาสได้เล่นกับพวกเราแฟนคลับแล้วก็เราชาวมากันด้วยถ้าเผื่อมีกิจกรรมที่หมีจะเสนอให้เล่นก็มีโอกาสอยากจะชวนเชิญพวก เราชาวคุมะได้มาร่วมเล่นกันด้วยนะของที่ชอบกินนะจะเป็นซาลาเปา ซาลาเปาใช่ ซาลาเปาของอร่อยก็อร่อย เป็นซาลาเปาที่แบบต้องเป็นไส้ถั่วแดงเลยนะมันจะอร่อยมากเลย อ่ะมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราจะไปเล่าถัดไปนะเพราะว่าทำไมหมีถึงได้ตอนแรกคือตัวตนหมีได้เคยเป็นผู้ชายมาก่อนแล้วทำไมถึงได้เป็นผู้หญิงนะเดี๋ยวหมีจะเล่าให้ฟังเนาะจริงๆส่วนนี้หมีไม่ได้ทำเองลืมเองนะมันทิ้งไว้นานจัด เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะเรื่องราวหมีน่าจะมาเดี๋ยวเราไปหน้าต่อไปอ่ะหน้าต่อไปหมีจะเป็นการ เจริญเติบโตของเยาว์วัยของหมีนั่นเองนะฮะทุกคนอาจจะเคยเห็นร่างมาก่อนแต่ร่างรุ่นแรกหมีอ่ะเป็นร่างแบบเบเบเบ เบเบ เป็นร่างบอแบะของหมียังทุกคนไม่ค่อยได้เห็นอยู่แล้ว แต่ว่าหมีจะบอกว่าร่างแรกของหมีที่ใส่ชุดเหมือนทรงโจรจริงๆมันคือชุดนอนหมีนะฮะ <laughs> หมีตัวตนนี้หมีเคยเป็นผู้ชายมาก่อนเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่เป็นช่วงวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ใช่ มันจะอยู่ตลอดกาล แล้วเราก็ไล่ระดับไปเป็น เอ่อ เริ่มโตไวใช่ไหม ก็จะเป็น สิบเก้า สิบเก้า ก็จะเป็นทรงผมสั้น ระดับที่สองเราก็จะเริ่มโตไวแล้ว พอไปยี่สิบปุ๊บ ก็จะผมยาวขึ้น เสร็จแล้วหมีพอหมีเข้าวงพอหมีไปไปถึงยี่สิบเอ็ดใช่ไหมทีนี้มันก็เป็นยี่สิบเอ็ดปีจริงๆหมีก็เลยได้เปลี่ยนฤดูกาลใหม่ทรงก็เลยได้ตัดสั้นลง แต่ว่าที่หมีได้กลายเป็นผู้หญิงเพราะ หมีก็ไปเจอยาตัวใหม่มา มันเป็นยาที่แบบ <laughs> มันเป็นยาที่แบบมนุษย์มันทำขึ้นมาแล้วหมีได้ไปดื่มด่ำกับมันแหละคือครั้งหนึ่งหมีหิวน้ำแล้วหมีไม่รู้ว่า มันเป็นน้ำอะไรแล้วเขาเหมือนจะเป็นการหลอกหมี เขาขายให้หมี มันเป็นยาขวดประมาณ สิบห้า สิบห้าเหรียญอะ มันประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ แต่มันสิบห้าเหรียญมีซื้อมา ขวดยาที่แบบหน้าแบบ คือเราหิวอ่ะ แล้วตอนนั้นการเดินทางของหมีผจญภัยได้ออกตะลุยใช่ปะ มันขาดน้ำอะ เพราะพูดตรงๆกับหมีเราจำเป็นต้องซื้อแล้วหมีกิน มันมันมันสดชื่นนะ มันจริงมันอร่อยมากเลย แต่ไม่นึกว่ายาส่วนนั้นเป็นยาทดลองของพวกเหล่ามนุษย์ มันเลยทำให้หมีได้กลายเป็น เนี่ยได้กลายเป็นตามที่ทุกคนเห็นนะ เกิดมาพร้อมกับกลายเป็น ดูดิ น้องถังหมียังบูบี้เลย หน้าบูมากเลยนะ เกิดมาพร้อมกับพร้อมกับพละกำลังที่ใหญ่ยิ่ง หมีถามว่าภาคภูมิใจ ใช่ ภาคภูมิใจมาก <laughs> คือในใจตัวเองก็เคยอยากจะมาเป็นแบบนี้จริงๆนะ แต่ไม่นึกว่าหมีจะได้เป็นจริงๆ ดื่มยาปุ๊บ เหมือนแบบว่า ภารกิจ ภารกิจ ภารกิจแรกที่เราเคยแบบว่าใฝ่ฝันว่าอยากเป็น อยากเป็นตัวเมียใช่ไหม ไม่นึกว่าจะได้เป็นตัวเมียแล้ว <laughs> มันเร็วกว่าที่คิดเลยนะฮะทุกคน เราได้กลายเป็นตัวเมียที่เร็วมากเลย แล้วทีนี้กะว่าจะไปถอนยาพิษ แต่ว่าแบบเปลี่ยนไปเป็นมาเฮ้ยเราไม่เอาละ เราช่างมันแล้วกัน ในเมื่อภารกิจของเราได้เกิดมาทั้งที เราไม่เป็นผู้ชายแล้ว เราก็เป็นตัวผู้หญิงไปเลย เออ เราก็เป็นตัวเมียไปเลยแล้วกันเนาะ กลับชาติมาเกิดอย่างนี้ มันสุดยอดมากเลยฮะ <laughs> โอเค จบแล้ว <laughs> เปิดตัว เราเปิดได้ง่ายมากเลย เนี่ย สวัสดีนะสวัสดีทุกคนสวัสดีแล้วก็แนะนำตัวใหม่อีกรอบเลยน้องมีน้ำอ่ะหมีดำน้อยรอใจนะก็ในเวอร์ชันนี้หมีได้เปลี่ยน ไซส์มาเยอะเลยไม่ไงมี up size มาเยอะเลย น่ารัก นะเดี๋ยวเรา
จุ๊มเหม่งมีอะไร
ในทรงประมาณนี้เห็นไหมหูหมีเหมือนเดิมหมีเป็นทรง <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนทรง <laughs> มีเป็นทรงใหม่แล้ว <laughs> มันมันเสียงลงไปแล้วไม่มีมีเสียงลง <laughs> มีมีมีเปลี่ยนทรงใหม่นะตอนนี้ก็เป็นทรงอีกแล้วแล้วรอบนี้หมีก็มาในความแบบตัวมุมเมียมีทุกคนเห็นนี่ไหม มีลายสักด้วย แต่ทุกคนอาจจะเห็นไม่หมดแต่ว่าหมีสามารถเผยได้แต่คงไม่นี่ปะ เดี๋ยวให้ดูเป็น full body ก็ได้ ตะกี้มีหาวนะ <laughs> ไอ้ที่หมีทำหน้าตะกี้มีหาวนะไม่ใช่เลยนะ ไม่นึกเลยว่าใกล้ได้ขนาดนี้ มา ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะแล้วไว้เจอกันใหม่จับไว้หน้าเด้อไปแล้วไปจริงๆแล้ว มาไปนะมาไปทุกคนด้วย มาไปมาไป ไปกันดีกว่าเนาะ เย่